ฝนตกแล้วนะฮะแต่เราก็จะออกนะครับ ไม่รู้ว่าไมค์ผมจะช็อตหรือเปล่านะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแต่อยากออกนะ <laughs> เหลือผมกับพี่สายมงสองคนนะ <laughs> โอ้พี่ ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรแรงแล้ว ไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้เล่นโค้งไม่ได้แล้วฝนตกอ่ะ โอ้โห ในเมืองนี่น่าจะหนักเอาเรื่องนะ สงสัยได้เก็บกล้องก่อนเลยมั้งเนี่ย โอ้โห พี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยไม่ไหวแล้ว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 เอาเข้าไปเข้าไปไม่ไหวแล้ว ไม่น่าไหวแล้วพี่ไม่น่าไหวแล้วไป ว่าแล้วตอนฝนตกตอน ตกขนาดนี้ไม่น่าไหวนะพี่เนาะ โอ้ยฝนตกแล้วครับ
ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ไมค์ผมช็อตเลยนะ <laughs> ตามคลิปก่อนหน้านี้เลย น้ำเข้าไมค์นะครับ เลยช็อต ลุยกันต่อนะครับ ฝนตกเราก็จะไปนะ โอเค มันก็จะเปียกๆหน่อยๆนะครับ ไม่หน่อยครับ เยอะเลย ดีดยันหัว <laughs> ผมบอกเลย <laughs> ลุยกันสองคนนะครับ มีผมกับพี่สายมงนะ โอเค จัดไป ลุย ตอนนี้เราอยู่ที่แม่ริมนะครับ เรากำลังจะไป ดอยปุยนะครับ เมื่อกี้แวะจอดนะครับ เพราะว่าฝนตก แต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับเบาๆนะ ขี่เร็วไม่ได้นะครับ เพราะมันลื่น นะติดไฟแดงรอแป๊บหนึ่ง นะครับ ถนนมีแต่น้ำนะ แต่ท้องฟ้าข้างหน้ายัง สว่างนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อ จอดไฟแดงแป๊บ ไปกันต่อลุยลุย
ดีดเต็มหลังเลยนะครับ ดีดเต็มนะ ขี่เร็วไม่ได้นะ ดีดเต็มหลังแน่นอน
น้ำดิดเต็มหลังเลยนะครับตอนนี้ แต่ท้องฟ้าสวยมากนะครับตอนนี้ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ท้องฟ้า หรือว่าไม่มืดนะดูมีพระอาทิตย์ด้วยนะ <laughs> ฟ้าน่าจะเปิดเลยนะ แต่ถนนเปียกมากนะครับ เพราะ ต้องขี่ช้า ขี่เร็วไม่ได้ อันตราย มันก็จะขี่ช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ดูฟ้าข้างหน้านี่สว่างมากนะครับ แต่ถนนยังเปียกอยู่ เบื่อจริงๆถนนเปียกเนี่ย แต่ดีแล้วครับ ขี่เร็วไม่ได้ ไปกันต่อ นี่นะครับ ผ่านมาอีกแป๊บเดียวนะครับ แต่ ตรงนี้นะครับ หน้าห้วยตึงเข้านะครับ ถนนไม่ตกนะครับ ดูเหมือนฟ้าแกล้งกันนะ
เนี่ยเหมือนมันกวนตีนถนนอ่ะ
ที่นั่นตกแต่ที่นี่ไม่ตกนะ ที่
โอเคนะไปเจอที่ดอยสุเทพเลยนะ
เมื่อกี้นี่โคตรตกหนักนะครับ ตอนพวกผมออกมานะโอ้โหแต่ตอนนี้ไม่ตกอะ
ถนนแห้งแล้วก็ดีนะแต่ขออย่าตกเลยนะ
ดู โคตรสว่างเลย
โอเค
โอเคครับไปกันต่อ ตอนนี้เรามาถึงหน้ามช.
อยู่ข้างหลังเนาะตอนนี้เรากำลังจะดอย
ครับแต่คลิปนี้ผมจะเร่งไปก่อนนะ
สุเทพแล้วนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่
เพราะว่า ไมค์มันช็อตนะ แต่เดี๋ยวก็ปกติแล้วครับ เดี๋ยวตัดไปอีกคลิปก็ปกติแล้วนะ นี่ครับ ตอนขึ้นไปนี่ก็บรรยากาศดีมากครับ แถวข้างทางนะ แต่ ต้องขี่ระวังระวังนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำนะ เนี่ย ฝนเพิ่งตกใหม่นะครับ มันมีคราบน้ำเปียกเลยเนี่ย ดอยสุเทพมันเขาว่ามันลื่นอยู่แล้วนะ ฝนตกนี่ยิ่งลื่นกว่าเดิมนะ โอเคครับ ไปกันต่อเลย ลุย แต่จากนี้ไปไม่จะดีแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้พากละ <laughs> โอเค ลุยเลย
สุเทพจุดที่หนึ่งนะเนี่ย แต่พี่สายมงจะจอดอยู่เลย เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศกันนะ ไปโอ้โหรถถึง43,800 โลพอดี ไปพี่
ไปชมวิวอะ
ดูนะพี่ ไม่ 43,800 โลดิเป๊ะ ไป ไปครับ
ทีนี้เราก็จะรู้ไว้ตรงนี้เราก็จะไปชมวิวข้างล่างนะ
ลุย
ฟ้าหลังฝนดูว่าจะสวยงามขนาดไหน
สวยงามแน่นอนครับ ไปเดี๋ยวเรา
โอ้ บรรยากาศน่าจะดีนะ
โอ้โหสวยมากเลยเนาะ
ฝนตกเสร็จนี่ชัดแจ๋วเลยนะ
ใช่พี่ นี่นะโอ้โหอย่างสวยนะ โอ้
วิวก็จะประมาณนี้เลยเนาะสวยมากนะถ้ามาเห็นด้วยตาเปล่า ชมวิว ดอยสุเทพนะครับ
ลุยนะครับตอนนี้เราจะไปจุดชมวิวที่2แล้วก็จะขึ้นดอยปุยนะครับ แต่เล่นเยอะไม่ได้นะ แทบเล่นไม่ได้แหละเพราะ ถนนเปียกนะผมขอขี่ช้าๆนะวันเนี้ย ดูดิเอาซะไม่กล้าเล่นเลย กลัวลื่นมากเลย ถนนก็ลื่นอยู่แล้วนะ บวกกับฝนเข้าไปโอ้ยางแชมเปี้ยนนี่โอ้โห ตาย โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมวิวจุดที่2นะครับเมื่อกี้เรา ผ่านจุดที่1มาแล้ว โอ้ดูน้ำดิ โอ้น่ากลัวมาก กลัวลื่นนะโอ้นี่เห็นไหม เอียงไม่ได้นะ โอเคครับเจอกันจุดชมวิวที่2ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจุดชมวิวที่2แล้ว ฝนตกนะครับข้างบนเนี่ยแต่ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่นะตอนนี้ก็คือว่าบรรยากาศดีมาก แต่ถนนเปียกนะ ขี่ช้าๆนะเล่นโค้งไม่ได้นะโอ้อันตรายนะ ดูเดี๋ยวโอ้โหเห็นไหมครับคราบน้ำเต็มเลย เอียงทีนี่ลื่นเลยนะครับ <laughs> เราก็มากัน2คนนะครับ พี่ลอง ตอนแรกพี่ลองว่าจะมากับเรานะครับ แต่แกติดธุระนะครับแกไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะ <laughs> ไปถ่ายน้ำมันเครื่องคนนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องรถนะ <laughs> แกทิ้งพวกผมไป หาสาวแล้วนะครับ พี่ลองอ่ะวันนี้แกไม่มา แกไปสันป่าตองนู่นครับ <laughs> ผมก็เลยมากับพี่สายโมง2คนนะ ส่วนพี่คนพี่นุนะครับ พี่นุแกเมื่อกี้แกติดฝนครับแกเลยไม่มานะ แกกลัวรถเปื้อนนะ เจออะไรรถเงาตลอดนะพี่นุนะ กลุ่มของเรานะ <laughs> มีกับผมนี่แหละที่เป็นสายลุยนะครับตอนนี้โอเคไปจุดที่2ลุย ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวที่2นะ เป็นแหล่งรวมของเหล่าไบเกอร์นะ หรือว่าคนที่ชอบมาที่นี่นะ เขาก็จะชอบมานะ จุดชมวิวที่นี้นะ อย่างสวยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เกียร์สูงๆก่อน อ๋อ เลขเกียร์ไม่ขึ้นละ นี่นะครับผม จุดชมวิวที่2นะครับ เดี๋ยวเราจอดรถไว้นี่ก่อนนะ
แล้วที่นี่วิวก็สวยเหมือนกันเนาะ
ได้พี่ โอเคเขาจอดรถไว้อย่างงี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นดอยปุยกันนะ นี่ครับ เราก็อยู่จุดชมวิวที่2นะ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่นะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดอยปุยกันต่อ
ไปดอยปุยกันต่อนะฮะ ลุย
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวจุดที่2นะครับ แต่เรากำลังจะไปนะครับ เรากำลังจะไปดอยปุยนะครับ ไป ลุย ถนนก็จะเปียกๆนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะ ขับเร็วไม่ได้นะ โอ้โห เอาซะผมไม่กล้าเอียงเลยนะ กลัวลื่นนะครับ ดูเลย มีน้ำเป็นหย่อมๆนะ ลุยดอยปุยกันต่อนะครับ ตอนนี้เวลา 4:30แล้วนะครับ 4:30เป๊ะเลย โอ้โห น้ำตกนะดู ตกเลยไม่รู้นะ ผมไม่จำชื่อไม่ได้นะ ฝนตกนะ น้ำเลยเยอะนะ น้ำหลากนะ นี่นะครับ เรากำลังจะขึ้นไป นี่กำลังจะขึ้นไปวัดนะครับ วัดอยู่ข้างหน้านี่นะ ทางก็ชันๆหน่อยๆนะ สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดนะ นี่นะ นี่นะ นี่ก็สวยเหมือนกันเด้อ เนี่ย โอเคครับผม ทางนี้ก็จะชันๆหน่อยๆนะ เป็นทางโค้งขึ้นดอยนะ ค่อนข้างอันตรายนะ ถ้าใครไม่ชินทางนะ ระวังด้วย โอ้เขาเดินขึ้นนะโคตรสุดอะ เรานี่ขี่มอเตอร์ไซค์ยัง ขี้เกียจนะ <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะถ้าขึ้นไปข้างบนนี่นะ เป็น จุดแรงมากของเชียงใหม่นะ ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมา ที่นี่นะครับนี่นะโอ้มีของขายเยอะมากเลยนะ นี่นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่น่าขึ้นนะเพราะ เราจะไปดอยปุยนะครับ โอเคครับไปกันต่อ โอเคครับไปเจอกันจุดชมวิวดอยปุยเลยนะครับนี่
ไปกันต่อ
เราก็ถึงนี่แล้วนะครับ ลาน จอด เครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย ที่นี่ก็โอเคนะวิวดีนะฟ้าเปิดนะโล่งเลยนะดู จอดเครื่องบินในนี้นะ วัยรุ่นหรือว่าพวกเราก็จะมาชอบจอดรถแถวนี้นะ ก็พบปะคุยกันนะครับ โอเคนะครับลุยต่อ นี่นะครับถนนเปียกมากนะ ขี่เร็วไม่ได้นะ เอียงทีนี่มีลื่นนะว่าไม่ต้องว่าเอียงหรอก ขับปกติก็โคตรลื่นแล้วนะ โอเคโอ้โหนี่ก็จะมีวัยรุ่นนะเขาก็คงจะไปจุดชมวิวดอยปุยกันมานะเยอะน่าจะเยอะนะเพราะว่าข้างบนนู้นบรรยากาศน่าจะดีนะ
ไปกันต่อ ลุย
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับจุดชมวิวดอยปุยนะ โอ้พี่นี่เอาจักรยานมาโคตรสุดเลยอะ โหนี่ทางค่อนข้างชันนะ ต้องระวังนะ รถออโต้นี่ต้องระวังนะรถไม่มีเกียร์อันตรายนะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับจุดชมวิวนะ นั่นไง ถึงแล้ว โอ้คนน่าจะเยอะมากนะ โอ้คนเยอะ ว่าแล้วคนเยอะจริงๆด้วยโอ้โห ตัวเองจะไปไหนครับ <laughs> พี่ไปเดินเดียว <laughs> โอ้ก็จอดที่นี่ อันนี้มันจอดสูงเกิน เดี๋ยวจอดที่นี่ดีกว่ามันอันนี้ดิ หรือว่าเราจะไปจอดข้างบนนั่นดีวะ โอเค
รู้สึกว่ามันสูงมากเลย สูงมากพี่ ใช่เราถึงแล้วนะ คนเยอะมากเลยนะข้างบนเนี่ย ผมจะไป ดูวิวนะ โอ้ หมอกเยอะมาก คนก็เยอะมากนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับผม